สบายดีพี่น้อง
ครับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง ให้อาทิตย์ตีนเฮ็ดมาใส่
เกสายแดกกำลังล้างเห็ดเพิ่นมาแต่หาเห็ด
<coughs>
เน่านี่
ล้างเลยอนเฮ็ดไข่พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ไผเสือลายนะ
สบายดีรับสองพี่น้อง
มาเถอะ
เฮ็ดไข่ คือดอกงาม
สิหนึ่งหรือสิแกงหรือสิก้อย
จัก ถ้าเราอยากแกงอ่ะ
ใส่น้ำลายมาเฮ็ดไข่มันสิป่นเอาสิปิ้งเอาบ่
เจ้าอยากตีกู ไข่เจ้าสิปวดเนาะ
ที่หน้าเนี่ย
เฮ็ดอันนี้เนี่ยบ่ว่าแล้วแค่มีแต่มันล้วนๆนะคิว
อืม
กินเป็นอยู่บ่เห็ด
เห็ดน้ำหมาก
อืมน้ำหมากมันหักบ่
น้ำมา
มันแม่นบ่เฮ้ย
คือน้ำหมากอันนั้นอันนี้มันเป็นน้ำหมากน้ำ
ก็เรียกว่าดอกใหญ่ๆทำนี่ทำนี่
นี่นะนี่นะนี่ก็
เอออันนี้มัน
นี่นี่นี่
แม่นเลย
มันเป็นน้ำหมากเฮ็ดหั่งไงนะ
นี่นี่ เออเออ
อืม
แต่
อันนี้บ่เคยกิน
แค่มีแต่มันสดๆน่ะอยากออกคิวๆแกงน้ำมันสดๆเขาเคยแกงแล้วได้หมูหนึ่งมันออกในเหงาหั่งเอามาแกงอยากออกคิวๆหน่อยหนึ่ง
อืม อืม อันนี้เห็ดอิหยังก็สื่อมันนะลืม
หิมพานต์
เห็ดหิมพานต์
ไปปลุกเอาโทรศัพท์ก็เป็นบ้านอนสีออกนอกพอ ลุกทางง่ายอีกได้ พูนว่าซั่นใช้โทรศัพท์พูนว่าซั่นสีออกนอกพอ หน้าเฮือนพอ
ไปเก็บเห็ดกับสะจ่อยม่วนม่วนไปดังเลย นะคะเห็ดไข่คือกันหักเขาเลย
เขาอยู่ในหัวน่ะ
ไปทางใดบ่เคย
หัวฟังนะบ่ได้ค่ะเอาฟังเรื่องต้นดูนะบ่ได้ออกไป
ถ้าขาหมุนเป็นแฟนน่ะ
อืม
เออบอลที่ไข่ออกช่องก็ได้นั่นแหละก็อีแม่ช่องดอก
บ่ได้ลงไปบ่ได้ลอดออกไป
หากในหัวน่ะบ่ได้เข้าเว้ย
ในหัวในเขา
บ่จ่อยหม้องหม้องเฮาบ่ได้เข้าวัน
อะไรนะฮะแล้ว มาพอแล้ว
อืมจุมเฮาบ่ได้เข้าวัน
น่ะ
เขาได้จีว่า
ได้อยู่ผักติ้ว
เฮ้ยถามไม่ถามอยู่แกงด้วยหนึ่ง
แกงเอาบ่แม่
ถามไม่ถามนะ
แม่แกงบ่หรือหนึ่ง เฮ็ดน่ะ แล้วแต่เรา
แกงส่วนหน้านั่นจัง
ยังแสบนะ
บ่ใส่น้ำลายมันจั่งแซ่บ
อืม
หนึ่ง
หนึ่งมื้อไหนจัง
อีกครึ่งชั่วโมง
ไปกินหนึ่งมื้อไหน
ส่วนอันนั้นที่จะไปหาแซงเห็นอารมณ์คิดมีแต่
เต็มตาตา
นอนวันนะ
ไปลายอยู่ในห้างส่วน
นอนมันนะหัวค่ำนอนมาสู่กันเถอะ
อันน่ะ
เช็คบอล เนี่ยเป็น
แม่ไปใช่ มีมาผ่านหาย นั่งหลอกกะเบิด
เฮ็ดหยังเหลืองๆอะ
เฮ็ดผักหวาย
แซ่บอยู่
บ่ได้ถือเงินบ่ทอน
ถืออยู่
เงินน้อยนะ
น้อย ลายเติบเด้อ
เออเต้นนะ ได้ถ้วยหนึ่งแล้วทางเขาตัวตัวสั่ง
เขาไปหาแหละใส่
ไปนะ อยู่บ้านบ่มีบ่
ใส่ใส่กระบุดตกน้ำหวยกับวัวจะตาย
อยู่บ้านบ่มีบ่
เงินนะ
พันไปสองพัน
มีอยู่ ข้าวบ่
ห่วยพาเอาอะไรสิไปเดือน เมียคนตก
ไปแกง จะไปใส่ก็
มุนคอยแม่
เอาไปใช้คันนะจ๊ะนะคันน้ำมันรถ สิแกงเฮ็ดให้อยู่บ่ จ่อยแกงเด้อ
เด้นะข้าวแกงอ่ะ
จ่อยแกงเด้อ
อืม
เด้อผักติ๋ว
ไป
เอาหมองเก่านะ ไปแกงทอดเลย เออ นางกำลังลอกอัน ขี้ดินออกแต่เฮ็ดพอผาย
เออ
ได้ผักอีตู่แล้ว
ย่างไปเก็บ
หึ
ไปเก็บอะไรชวน
นางเอกได้หมู่เล่นแล แนมนำกับบ่ทัน เฮ็ดแล้วนั่นลูกสบายดีป่ะลุงเร็ว เร็วคุณหูไว้ ป้าตุบทนางร้ายบาดนี้มันเป็นนางเอกซ้ำ โอ้หมู่บ่นี่ค่ะ ให้พาน้องไปทุกที่เล่นอยู่ในนะ แดดแดดพี่น้องเอ้ย สาวจ่อยสิแกงเฮ็ดที่แรกว่า เจ๊สะแดกสิแกงก็เลย เจ๊สะแดกมีธุระ ก็เลยให้สาวจ่อยแกงแทน
เอามึงไปแกงก็เลย
สั่นอยู่กล่องจักเป็นหยัง
ว่าใช้ทำได้บ่
หน่อยหนึง
แต่พอดีนะมันเลย
แล้วติ๋วแล้ว
เดี๋ยว ดูก่อน
อันนั้นผักติ๋วพุ่นน่ะผักติ๋วพุ่นน่ะเฮ้ย
เนี่ย
โอ้ย งามอันนี้เนาะ เก็บผักอีตู่ ผักติ๋วเพิ่นก็แก่แก่ แกงเห็ดฝีมือเจ๊จ่อยสาวจ่อยคนงาม แซ่บบ่เนาะ
เออ เออ ห้ากับสามโมงจะแม่จ๋า
ปลาตัว น้ำมันเลยใส่ปลาแดกมาเนี่ย
มานี่นี่เอาก่อนวะ
อืม มันลายโพด
เสิร์ฟใส่นะ
หมอพดเลยพี่น้อง เนี่ยตองปลาแดกเพิ่น คืออันใหม่ก็มี บ่แม่นเฮ้ย สีแดงพุ่น มันบ่แม่นปลาแดกเหม็นอันนี้ต้องเอาตัวเหม็นมันจังแซ่บ
ว่า
ประเภทแกงเออนั่นแล้ว นี่แหละดำๆนี่แหละ ใส่ตัวนี้บะนี่นะบัดแกง ใส่ปลาแดกจับมันบ่แซ่บต้องใส่ตัวเหม็นๆดำๆพอ ให้มันเค็ม เดี๋ยวแกงเห็ดแล้วสิปิ้ง แกงเห็ดแล้วสิปิ้งเห็ดไข่ อืม ระเบิดเป็นนัว ปลาตัว โหดผมลนโห อืม พูนน่ะเครื่องจอง อ่าตัวสาวจ่อยคนงามซีมบัดนี้ อ่าตัว แซ่บบ่ล่ะ
แซ่บอยู่เฮ้ย
อืม
นัว
อ่ะ
บ่ซีมโลดซุย
ดูดู พอละ
อืม นัวผักอันนี้
โอ้ยเป็นนัวเครื่องจองโพะใส่ไปอีกตู้บัดนี้
อืมพอแล้วเนาะ นี่มันสบายตุ๋ย
ยัง
ชอบจะมาหอม
นะฮะ
ใส่ตอนปรุง
อืมลง
ทำหน่อยเนาะ
<laughs> พอดีจ้ำ ปรุงบัดนี้อ่า
พอหมด
นั่นแหละ
ตัดเอง
ใส่ละเล็กสิปิ้งเห็ดนี่
ตักบ่
คือถ้าเกิดนี่
พร้อมเสิร์ฟ
ฮะ
หึ
ถ้าเกิดนี่
อืม
ถ้าอย่างเคยปีกปุ่น
ปิ้งเลย
เวลา
หมุกจอมาเลยพี่น้อง
ไป
ปิ้งเห็ดไข่ต่อ
ไป ไป ไป
พอดีป่น
ร้อย ร้อยพี่น้อง
อันนี้โถยพอแล้ว
เข้าเลยค่ะ
มันบ่เป็นไข่ หมู
หมูเนี่ย
หมูไข่ เจ้าบ่นี่นะเบิ่งมันเป็นตอน
เปิดดูดิ สวัสดีพี่น้อง
เจ็บ
ยังงงๆอยู่
เปลี่ยน เปลี่ยนมือเปลี่ยน
กินข้าวก็จนบ่ได้หรือว่าข้างกระต่าย เจ้าเด้ขึ้นจังหวัดไปตะขายไปตะกระเพาะเป็นไร
เออ ไปหาหมอเรียบร้อยแล้ว เออ
สดกันฮอดลวกกกลิ้พี่น้องไป
สายสเต็ก
เอาเห็ดก่อนเธอ โอเค
อ่ะคือบ่ป่น
บ่ กิโลดไปให้มันใหญ่อ้วน
พี่อ้ายให้ว่าให้ป่น
หึ
เผ็ดนะพี่อ้ายให้ป่น
อ๋อกินแล้ว
กิโลดมันบ่
แล้ว
จักไผดอกพี่น้องเลยนี่ก็
สบายพี่น้อง
เขาก็เห็นหน้าพี่น้องเอ้ย
เออเอาพัวมาเลยผืนโอ้ย ตะกี้น่ะเซยเตยอยู่
ตัวใหญ่มั้ง เอาก็มา
จักแล้ว
หกมากินน้ำกันอยู่แล้ว
อืมถ้าอยากก็คือ ตามมีตัวเลย ตามให้จะขอจะไปกินได้มึงงงจักแล้ว
เนี่ย
ไปไปจักแล้ว แซ่บเลย
ไปขอคำนะเอาคำมาตั้งไว้
อืมกินโลด
เอามาขอกล้องสิ
เฮ้ยโยโยมาพี่แน่ สีมือสาวจ่อย
ชิมือเธอเจอป่ะนี่
อืม
อืมเบิ่ง อันนี้เฮ็ดอันยังก็ อันนี้ก็ซุย
พุทธลุบ่
บอนี่เด้อันเรื่องตัว
มาพาน
เฮ็ดหิมพานต์
เฮ็ดทางผ่านเขา
อยู่ฟ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ็ดทางผ่านกับแกงเป็นบ่
ไหน
ใช่แล้วไม่ละ
มีได้เนี่ย
แล้วเขาแกงผักฉลุ
มีได้ในตอนไหนเอาอันเอาอันเรื่องมันออกแกงเลย
เออ
อืม
เออ
เอาละเอาจะก่อนแกง
ป้ากินฮอนเอาเขียนเขียนจะขึ้นพอโอ้ยผมกลับไปแล้ววะ
ไปยัง
ไปไปจัดไปปักซองแล้วลืมยาป่า
อ๋อพอน้องเทียนนะกลับไปไหนกัน ใกล้นะ มิดเขาเรียกว่าฮะ
แล้วมันเลยลงทางยางมาเลย
จอย
ยายยังกาวิสคอนใช่ไหม
จอยมาทอน
แซ่บเนาะ
เมื่อไหร่ไป
มาทอนจ้อย
ลืมซื้อเอา
มา เข้ามา
เขาไปแหวะฮะผมนะก็เลย
ทงกับปะโคตอืมมาโคตรดอก
เอาเสือ ผูกเอาไปอัน ปั่นหัวทราย
ดาวมา
เออมากเลยเอ้าเดี๋ยวมาทำมันออกหน้าลูกบ่
ทำมันเสือตัวนี้เสือตัวนี้เขาซื้อ เสือปักสองอันนี้ ถ้าก็ซื้อใส่มาเลย
ตัวอะไรฮะ
กินข้าวบ่ร้อย
หกร้อยเลย
แบ่งเอาไว้ให้แบ่งเส้นแล้ว
น้อย
อืมเขาตักเบิดเดียวเลยนะ
เนี่ย
แบ่งบ่แบ่งเนาะ
แกงไม่ไปทำกิน แซ่บอยู่เนาะ ฝีมือซะจอย
เอาของกล้องสิพี่น้องเอาไปกินนะ อิ่มมาแล้วก็มัน
ตักมา
แกงหมูเยือนหมูมา
เห็ดคมสี่หาดอกนะแกงกิน
ไปกินแต่กะหนึ่ง
แกงว่าแมงเส้นก่อน
ที่อยากหืนหืนหน่อยหนึ่ง
ผมจวดแล้วบ่
คมบะ
หมักได้
บ่
เอาเห็ดหน้าโคกเขาบ่เอาเอามันคม
โอ้ยเห็ดคมหมักได้
อืม มาแม่ร้อย
ไปกินบ่ไม่ถามมาเด้อ
ปิดกล่องไปกินก่อนพี่น้องเดี๋ยวได้มีแห้งคลิปหน้าพบกันใหม่เด้อสบายดี
พริกขาว